สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ติดตาม ของเมืองนอกพี่น้องของเมืองนอกอิสราเอลมาแล้วรอบนี้มาแล้วรอบก้อนกระแตกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ล่างแตกบน แตกตรงตรงแต่เขาให้ล่าง หมอนี่สำคัญนี่หมอนี่บ่ค่อยหลุดเด้ สังเกตดีๆตัวกลมพร้อม สามศูนย์อยู่ล่างแตกขึ้นบนพี่น้อง ของหลานไส้มาแล้วเด้อ ไปติดตาม ถ้ารุ่นแม่นว่า ถ้ารุ่นถ้ารุ่นได้รุ่นแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่ของหลานสาวบ่มาพี่น้องของหลานสาวหยุด ว่าบัด เหล็กบ่ค่อยเข่าเลยบ่มาเฮ้ยมาท่านเห็นได้ซื้อบุญเดี๋ยวสิรอเบิ่งอยู่สุดท้ายอยู่ จักสิมาบ่มาขันมาก็สิเอามาปล่อยให้เห็นได้พี่น้องเด้อของเกาหลี แต่ว่าอิสราเอลมาแล้วรอบก่อน ของเขามา วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขบนเขาวิ่งเขามาบนมาล่างแต่เขาแยกมาแล้วอันนี้ก็แยกบนแยกล่างมาคือเก่า เลขมาบน วิ่งแปดวิ่งสามลูด ลุดพี่น้องบนลุด จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสาม ให้มาหกคู่ แต่ให้สามกลม ก็คือกลมหนึ่งสองกลมหนึ่งแปดกลมเจ็ดศูนย์ หลุดหมดพี่น้องทั้งบน วิ่งกับลุด วิ่งวิ่งว่าลุดลูดถือลูดได้อยู่พี่น้องลูดสามติดลูดสามติด ลูดแปดลูดสามได้เพราะว่าบนมันเป็นสามศูนย์เนาะ วิ่งวิ่งติดพี่น้อง อันนี้ก็ส่วนล่าง ส่วนล่างวิ่งสามกับศูนย์ตรงตรงเลยพี่น้อง แต่หังมาอยู่ล่างเขาว่าอยู่บนนี่แตกคักๆเลย นี่ก็ถือว่า แตกพี่น้องแตก ให้ล่างออกบนให้ล่างขึ้นบน ให้สามศูนย์มา จับคู่กะ สามแปดสามศูนย์สามหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสามหก เขาให้สี่กลม ล่างให้สี่กลมให้สามแปดสามศูนย์สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง อันผู้เขามา เบิ่งกะสิ งวดที่แล้วก็สิได้อยู่ดอกที่เนาะเพราะว่ามันธรรมดามันก็ต้องมีล่างมีบนนำแม่นบ่ก็ได้สิได้บ่บ่เต็มที่ปานใดเพราะว่ามันมีเขาบอกล่างมันขึ้นไปอยู่บนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดติดตามก็ ซอย กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อมันเพราะว่ามัน ลูกหลานมันให้กำลังใจเขาแน่ให้กำลังใจปู่ขุนนำนั่นล่ะ ว่าลูกหลานอยู่อิสราเอลผู้นี้เขาส่งมาแต่ของเขานี่มาตรฐานอยู่ดิ ที่ว่ามาหลายโต แต่ว่ามาหลายตัวบานี้ก็ของเขาก็มาตรฐานใส่ได้ผ่านงานเนาะพี่น้องเนาะผ่านได้ของเขา ติดหน้าติดตาม หน้าเขามาเบิ่งหลายๆรัฐบาลของ นี่ปู่ขุนตามมาได้ตลอดตามของหลานนี่ ตามมาได้ตลอดเลยได้เห็นกันตลอดละแต่ว่าของหลานสาวบ่มาแล้วหลานสาวเบิ่งกัน ของหลานชายนี่ก็มาได้สองมือแล้วเด้นี่แห่งบ่ทันเอาลงมันค่ายากอย่างอื่นอยู่ หัวตาเสียวลงให้ก็บ่เป็นหยังดอกหัวตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนึงเนาะมื้อนี้เนาะยี่สิบหกนึงอีกหลายมื้ออยู่ก็สิเห็น อีกหลายมื้ออยู่ ก็จังสิฮอดมื้อเลขออกเลขหยังดอก อ้าวเขามาเบิ่งพี่น้องเขามาเชียร์มาแชร์กันเด้อ มาเชียร์มาแชร์กัน เบิ่ง วันที่สามสิบเอ็ดแล้วพี่น้องบัดนี้เดือนนี้ออกสามเที่ยวพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาเลขวิ่งก่อน เอาเลขวิ่งก่อนก่อนอื่น กุ้มบนเด้อพี่น้องนี่เด้อ วิ่ง บนเขียนไว้ก่อน เขียนบนไว้ก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิสับสน กุ้มบน วิ่ง วิ่ง วิ่งห้า วิ่งแปดวิ่งห้า วิ่งแปด วิ่งห้า ห้าลูด วิ่งแปดวิ่งห้าลูด ลูด ลูดแปดลูดห้า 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 จับคู่ เขาก็มีกลมคือกันได้พี่น้องเด้อเขามี หกคู่พี่น้องมีหกคู่ จับมาหกคู่ จับคู่ แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดสาม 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 แล้วก็สามแปดให้กลับมาพร้อมพี่น้องให้ตัวนี้ให้กลับเด้อนี่เด้อ เขาเขียนมาให้กลับมานำ แปดสามสามแปดให้กลับพร้อม แปดสามสามแปดแล้วก็ สามห้า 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 สี่ห้า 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 หกแปด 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 สามตัวบัดนี้สามตัวสามตัวให้มาสี่หาง ให้มาสี่หาง แปด ให้มาจังไดบุ เลขสามตัวกับเลขสองตัวบ่คล้องกันนี่เขาให้มาแบบใดโบราณกันไรแปด ห้า สอง แปดห้าสอง แปดสี่ห้า แปด สี่ห้า แปดสี่ห้า สาศูนย์สามห้า ศูนย์ สามห้า ศูนย์สามห้าแล้วก็ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ กุ้มบนพี่น้องกุ้มบน ขีดกันไว้ก่อน บน อันนี้คือบน บน ล่าง ล่างบัดนี้ล่างนี่กุ้มล่างเด้อบัดนี้กุ้มล่าง กลมล่าง ล่าง เลขวิ่งเอามาไว้ทางเดียวกันพี่พี่น้อง เลขวิ่งมาไว้ทางเดียวกัน ล่างวิ่ง หนึ่งวิ่งสาม วิ่งกัน ลงเลขวิ่งให้พี่น้องเห็นกัน วิ่งหนึ่ง กับสาม ลูดได้พี่น้องเด้อ ลูด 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 วิ่ง หนึ่ง วิ่งสามหลุด เลขล่างจับคู่ เอาสีห่างๆเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะเลขล่าง เอาห่างๆไปกันก็ได้ดอก มีหกคู่พี่น้องหกคู่เดี๋ยวจังมึงเลขกลมเด้อกลมบนกลมล่างก็ได้ตัวใดจังกลมสีกลมให้เบิ่งดอก ล่างจับคู่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า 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 แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง สามสอง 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 สามหก สามหก เลขเขาน่าติดตามพี่น้องติดมาตลอดอยู่ติดตลอดเกาะได้ตลอดเลขเขา ติดตลอดเกาะได้ตลอด ปู่ขุน ซื้อปู่ขุนลงผู้ติดตามมาให้ ได้เห็นตลอดพี่น้อง บ่เห็นแต่ของสาวเกาหลีของสาวเกาหลีว่าเลขเจ้าของบ่ออกว่าส่งมาเลย มาท่านเห็นส่งอยู่มันสิส่งอยู่กับบ่จักดอกลาลามา คันส่งมาจ่อมือเลยก็บ่ได้เอาออกให้เห็นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าของปู่ขุนมัน มันมีไฟไวไฟโหลดมันโหลดธรรมดา โหลดเน็ตโหลดนั่นธรรมดาโหลดเน็ตซื่อๆ บาดนี้ จะได้บอกเลขกลมเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ จังบอกจังสาธยายกันไปเนาะ เลข รัฐบาลลับเมืองนอกอิสราเอล ของหลานชาย ศูนย์ ชุดบนชุดบน วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่ง แปดวิ่งหาลูดลูดแปดลูดหาได้อพี่น้องเด้อ จับคู่ จับคู่แปดศูนย์ แปดศูนย์ตัวเด่นได้ดีพี่น้องจับแปดศูนย์กับกลมเลยกลมแปดศูนย์ กลมแปดศูนย์ แปดสาม แปดสาม แปดศูนย์แปดสามสามแปด สามห้าสามห้ากะกลมพี่น้อง สองกลมสองกลม มีสองกลมบน มันนี่เป็นตัวกันตัวร่องหมดเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวนี่ สี่คู่นี่ เขาเป็นกันเป็นร่องเลยนี่ เป็นตัวงามของเขาคือกันนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวมี แปดห้าสอง กลม นี่คือตัวเด่นของเขาสามตัวแปดห้าสองกลม แปดสี่ห้าล่อง ศูนย์สามห้ากลม ใส่มาสองกลมแต่ว่าเลขสองตัวกับเลขสามตัวบ่คือกัน จัดมาแบบใดวะ เลขสามตัวไปจังหนึ่งเลขสองตัวมันไปจังหนึ่ง กลมแต่ว่าสามหาคือกันเนาะ แต่ว่าบัด หาสองนี่มันมาแต่ใดบ่เห็นในวงเลยหาสอง บ่มีในวงแห่งมาเองเขามาเขาเองนะ สามหามาเห็นในนั่นอยู่ แต่ว่าหาสองมาจังไดมามืดมืด ล่างบัดนี้ล่าง ล่างวิ่ง หนึ่งวิ่งสาม จับคู่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสี่กลมพี่น้องหนึ่งสี่กลม หนึ่งสี่เด่น นี่คือการเป๊ะได้กับเลขของปู่ขุน ปู่ขุนก็จัดสิบสี่คือกันหลานชายก็ตามมา บ่ได้นัดแนะกันเด้อเขาตามมาทีหลังของปู่ไปตะโดนแล้วออกตะโดนแล้วสิบสี่ตลอบแรกพุ่น แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกับกลม ล่างเขาให้สามกลมพี่น้องสามสองสามสองกับกลม อันนี้ก็ตัวสำรอง ตัวสำรอง ตัวสำรอง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อกดไลค์กดแชร์ไว้กดติดตามไว้เด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดในการ รับชมเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็สิบ่ ก็สิบ่เบิ่งว่าเออตัวนี้ตัวนี้เห็นว่าคือสามสิบปน มาอยู่แต่ว่าหังออกบน ในปูขุนมักพิเศษก็คือสิบสี่ล่ะพี่น้องของปู่ขุนมันคือกันเด้ เอาพี่น้องมาเบิ่ง สิ <coughs> ทบทวนให้รอบที่สองเนาะเอาพี่น้องของบนพี่น้อง วิ่งแปดวิ่งห้าจับคู่ แปดศูนย์กลม แปดสามล่องสามแปดล่อง สามห้ากลม สี่ห้าล่องหกแปดล่อง สามตัว แปดห้าสองกลม แปดสี่ห้าล่อง ศูนย์สามห้ากลม หนึ่งห้าศูนย์ล่อง ล่างวิ่ง หนึ่งวิ่งสาม จับคู่ หนึ่งสามล่อง หนึ่งสี่กลมหนึ่งห้าล่อง แปดหนึ่งกลม สามสองล่อง สามสองกลมสามหกล่องเบาพิษเบาถึงเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อผู้คนติดตามมาให้เลขดีๆแม่นๆพี่น้องเบิ่งบ่เที่ยวก่อนนั่นหลายเที่ยวแล้วเด้เลขอิสราเอลเนาะพี่น้องก็ว่ามันหลายตัวอยู่หรอกแต่ว่าบ่หลายซ้ำนี่ แยก กันให้บนให้ล่างซ้ำนี่บ่หลายเข้าพร้อมแม้บ่เข้าก็เพราะว่าเนาะ เข้าตรงๆเลยจอตรงๆเลยแต่ว่ามันเป็นล่างเป็นบน บนก็จอได้อยู่สามแต่ว่าหัง จอได้แต่รูดสามเข้าแต่รูดสาม เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อตัวใดมักกะจัดตัวใดขัดกับผ่านเฝ้าไปหาลอตเตอรี่ยังยังหลายอยู่ยังพ่ายกัน พ่ายกัน สวนกันอยู่ดอกพี่น้องหาเบิ่งนี่ล่าสุดจัดให้ผู้คุณก็ตามมาให้ได้จากอิสราเอลเขาดังมาเป็นปีแล้วล่ะเลขเขาก็บ่ค่อยพลาดปานใดดอกพลาดสุดเที่ยวหนึ่งกับเที่ยวสองก็มา แต่ว่าเป็นเลขมาจากเมืองนอกจากอิสราเอลจากหลานไส้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะตัวใดมักจัดเลยตัวใดขัดกับผ่าน มักกะจัดหนักปูก็มีตัวมักอยู่ เขาบอกก็คือว่าว่าตอนหน้าพี่น้องนี่คือสิบสี่นี่แหละพี่น้องของปู่ขุนมักเพราะว่ามาตัวเดียวกัน ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ หาเทียบเป็นรางวัลที่หนึ่ง ในกลมก็มีสามกลม บนบนมีสองกลมล่างมีสามกลมพิจารณาเบิ่งให้โศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้มีโศกมีลาภกันสุขกูสุขคนเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกัน ไม่สุดต่อไปวันที่หนึ่งวันที่สิบหกสิงหาคมละพี่น้องสวัสดี